วันนี้พาทุกคนมาดูไม้มงคลประจำวันเกิดของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ นั่นคือว่านสี่ทิศนั่นเองนะคะ ใครที่เกิดวันอาทิตย์อย่าลืมไปหามาปลูกกันนะคะสำหรับว่านสี่ทิศนะคะ เป็นไม้ดอกพุ่มสูงประมาณ สามสิบห้าถึงหกสิบ เซนติเมตรนะคะ มีลำต้นเป็นหัวหรือเป็นเง่าอยู่ใต้ดิน โดยส่วนที่โผล่ขึ้นมาจะเป็นส่วนของก้านและใบนะคะ โดยหัวของว่านสี่ทิศจะมีลักษณะคล้ายกับหัวหอมใหญ่ค่ะ ใบว่านสี่ทิศนะคะ ใบจะมีลักษณะคล้ายรูปหอกเรียวยาว มีสีเขียวสดเป็นมันนะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างหนาขอบใบเรียบกว้างประมาณ สี่ เซนนะคะ ยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียว ส่วนดอกนะคะ ดอกของว่านสี่ทิศนะคะ จะออกเป็นช่อนะคะ ที่ปลายก้านประมาณ สี่ถึงแปด ดอกนะคะ หันไปทั้งสี่ทิศคล้ายรูปถ้วยนะคะ มีขนาดประมาณ แปดถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ กลีบดอกมี หก กลีบ มีทั้งสีแดงชมพู สีขาว แล้วก็สีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะ โดยว่านสี่ทิศจะออกดอกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนนะคะ และการปลูกว่านสี่ทิศจะขยายพันธุ์โดยวิธีการแยกหัวในทรายหรือดินปลูกนะคะ แล้วก็กบดินตื้นๆเพียงคอหัวเท่านั้นนะคะทุกคน ว่านสี่ทิศนะคะ เป็นพันไม้อายุสั้นนะคะ ที่ต้องการน้ำและความชื้นปานกลางเวลาปลูกควรใส่ปุ๋ยสูตรที่มีโพแทสเซียมด้วยนะคะ เพราะจะช่วยบำรุงหัวให้โต เมื่อดอกโรยก็ลดน้ำเลี้ยงต่อไปนะคะ ให้หัวเก็บสะสมอาหารจนถึงฤดูหนาว ไม้หัวส่วนใหญ่จะพักตัวจึงควรงดให้น้ำในช่วงฤดูนี้นะคะสำหรับนะคะสรรพคุณของว่านสี่ทิศนะคะ ใช้รักษาฝีประเภทต่างๆ เช่น ฝีมะม่วง ลำมะลอก ฝีมะเดือย ฝีมะตอย ฝีประคำร้อย ด้วยการใช้หัวนะคะนำมาโขลกผสมกับเหล้าโรง สี่สิบ ดีกรีแล้วนำมาพอกบริเวณที่เป็นฝีสำหรับประโยชน์ของว่านสี่ทิศนะคะ ใช้เป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เพราะว่ามีดอกและสีที่งดงามและยังถือว่าเป็นว่านมงคลอีกด้วยนะคะ ในการขึ้นบ้านใหม่คนไทยก็นิยมปลูกว่านสี่ทิศไว้ในบริเวณบ้านด้วยเช่นกัน โดยจะปลูกไว้ทางทิศเหนือ ด้วยเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงให้เจริญก้าวหน้ามีวาสนาบารมีช่วยปกป้องคุ้มครองภัยต่างๆค่ะ ว่านสี่ทิศตามความเชื่อแล้วจะเปรียบเสมือนกับต้นไม้เสี่ยงทาย หากผู้เลี้ยงว่านสี่ทิศสามารถปลูกให้ออกดอกพร้อมกันได้ทั้งสี่ดอกนั้น เชื่อว่าจะทำให้ผู้เลี้ยงมีโชคมีลาภและในช่วงที่ว่านสี่ทิศกำลังออกดอกทั้งสี่อยู่นั้น ผู้เลี้ยงว่านสี่ทิศคิดการใดก็จะประสบความสำเร็จสมดังคาดหมายทุกประการ แต่หากว่าว่านสี่ทิศที่เลี้ยงอยู่นั้นออกดอกไม่ครบทั้งสี่ดอก หรือออกดอกแค่สองหรือสามดอก ก็จะเป็นเหมือนเป็นลางบอกเหตุว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นแก่ผู้เลี้ยงดวงชะตากำลังตก ซึ่งไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นักทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ บางคนก็ปลูกเลี้ยงไว้เพราะความสวยงามอย่างเช่นเรา เรามีความรู้สึกว่าต้นไม้ก็คือต้นไม้ ชื่อเป็นมงคลก็คือความเป็นมงคล แต่จะเชื่อไม่เชื่อนั้นขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ